มันพลิกหนักกว่านั้นอีกค่ะสามีอยู่ๆมาเดินไม่ได้อ๋อยู่ๆอยู่ๆเลยนะคะก็คือเดินไม่ได้ขาชาแขนชาไปตรวจปรากฏว่าคือเป็นแบบกระทันหันนะคะพ่อกับแม่ต้องมาหิ้วตีเครียดด้วยหรือเปล่าครับตัวน่าจะเกี่ยวด้วยคุณเอแต่พอรอนถ้าเครียดเนี่ยมันมันบอกว่าเออมะเร็งนี่ชอบมากเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่เครียดระวังนะะจริงๆนะท่านผู้ชมท่านผู้หังนะจริงๆคือเครียดเนี่ยมาทุกโลกเลยค่ะก็สามีก็ กระทันหันกระทันหันด้วยเลยพอไปตรวจปรากฏว่าหมอบอกว่าเออหมอลองกระดูกเสื่อมอไม่มีหมอนเหลือเลยกระดูกสองข้างแบบพับกันแบบนี้เลยค่ะโอ้ยคลองกิ๊ดูนะต้องผ่าตัดต้องผ่าตัดด่วนคุณหมอว่าถ้าไม่ผ่าตัดมีโอกาสเป็นอัมพาตสูงมากค่ะก็ไปสองโรงพยาบาลก็พูดเหมือนกันไปทั้งไปไปรัฐบาลโรงพยาบาลรัฐบาลเพื่อให้แน่ชัดคือตัวเราอาจจะยังไม่ได้อยากผ่าก็ไ้นะในความรู้สึกก็พอมแต่พอตรวจหลายรอบแล้วก็ยืนยันว่าต้องให้ผ่า สุดท้ายแล้วไม่ผ่าค่ะก,ก็ไม่ได้เลือกที่จะผ่าไม่เลือกที่จะผ่าเลือกอที่จะให้ภรรยาหาสมุนไพรมาให้ดูแลค่ะเหมือนกันนะตอนนั้นเราดูแลเพราะถ้าเขาผ่าใครจะดูแลเราต้องพักฟื้นอีกไม่รู้เท่าไหร่ใช่ค่ะแล้วหมอบอกว่าผ่ามาแล้วทํางานหนักไม่ได้อย่างเงี้ยบางคนบางคนโทษนะฮะผ่ามาแล้วเปลี่ยนไปเลยนะ จริงนะบางคนแบบแบบเออใช่ใช่ก็ว่ากันไปนะอันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วกันนะบางคนผ่าแล้วอาจจะดีก็ได้แต่การผ่าเนี่ยแน่นอนอ่ะผมมองว่ามัน50-50ิบาสิบเนาะมันไม่ได้บ่งบอกว่าจะดีหรือไม่ดีแต่วันนั้นคุณครูพี่พรก็เลือกที่จะไม่ได้ผ่าัด S <S ช่เขาเลือกเองค่ะจริงจริง,รงเราไม่กล้าเลือกให้เพราะใช้สมุนไพรไทยนี่แหละใช่ค่ะก็เหมือนจริง,รงๆเอาตรงนะคะสมุนไพรไทยอ่ะจริงๆเขามีคุณสมบัติของเขาโดยที่เราไม่ต้องเคลมนะคะว่าเขารักษาอะไร <S <S ในตัวของเขาทุกชนิดเหมือนเรากินผักผักบุ้งผักบุ้งทําไมเขาบอกผักบุ้งบำรุงสายตาอ่บ เพราะเขามีคุณสมบัติในตัวของเขาอะ่ะไม่ใช่เพราะต่อกินแล้วสายตาไม่สั้นเลย <c oughs> ไม่เคยต่สายเลยราเลสใช่ไหมใช่ไหมโอ้ด้เลยะแม่ก็ประมาณนั้นนะคะคือจริงๆมันดีอยู่แล้วสมุนไพร <c oughs> ไทยเนี่ยจริง <c oughs> ๆสมุนไพรไทยเนี่ยต้องบอกว่าชื่อเสียงระดับโลกนะคุณคิเพราะอะไรฮนะเพราะต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเมืองหนาวแล้วมันปลูกไม่ได้อย่างเช่นกัญชากัญชงอะไรต่างเนี่ยต่างประเทศอยากมีนะแต่มีไม่ได้ฮะเกิดขึ้นในประเทศไทยใช่รวมทั้งอีกหลายหลายอย่างเนาะ อะไรอีกอะอช่วงโควิดอะออโอ้หโหใช่เลยเออมันกินได้จริงๆนะ,ะจริงๆมันมันสามารถทดแทนได้เลยแหละ<ช>เพราะนั้นค,คุณครูพ่พรก็เลยเลือกใช้สมุนไพรแล้วยังไงฮะทั้งสองคนเลยทีนี้สองคนแล้วสิไม่ใช่คนเดียวแล้วใช่ทีนี้นั่นแหละค่ะ เราก็ต้องศึกษาอีกรอบหนึ่งในเรื่องของสมุนไพรที่จะมาดูแลในเรื่องของอเอะเราจะทํายังไงใหม้มันไม่มีสมุนไพรไหนนะที่จะทําให้หมอนรองกระดูกที่มันเสื่อมหรือ,ม,อมันไม่มีเลยอะค่ะมันกลับขึ้นมามันเราศึกษาอย่างาจริงจังไม่มีค่ะ<า>ไม่มีแต่เราไปเจอสมุนไพรที่มันสามารถดูแลในเรื่องของบํารุงกระดูกอ่าอะไรแบบเนี้ยค่ะสมุนไพรเราก็ไปศึกษาสมุนไพรริดร้อนสมุนไพรริดเย็นสมุนไพรตำหับเราเราเราสนใจมาก เรารู้สึกเป็นสิ่งใหม่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ศึกษายอย่างจริงจังโดยมีผู้เชี่ยวชาญนะคะผู้รู้อ,อเป็นคอยแนะนําเราเริ่มรู้จักกันละจากการที่เราแบบสนใจจริงๆแล้วก็ใ,จจใช่ค่ะนะก็เป็นที่มาว่าเราก็ลองต้มให้เขาเหมือนกันแต่ปรากฏว่าผิดสูตรไปน,นิดค่ะต้มปุ๊บมีไข้ขึ้นเจ็ดวันเต็มค่ะเกือบช็อกโห ค่ะเกือบช็อกเพราะว่าไอเดินไม่ได <no ้ก็หนึ่งแล้วใช่ไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยผมบอกว่าเราก็ต้องให้ความรู้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะเพราะว่าคนที่มองว่าสมุนไพรดีคือดีแหละแต่เวลาเอามาแปรรูปเอามาต้มมาอะไรต่างต้องมีแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญคอยบอกนะไม่งั้นอันตรายนะนี่นี่กว่าจะพีกนี่ถ้าไม่พีกนี่ไม่รู้จะเป็นไงนะเพราะนั้นต้องต้องระมัดระวังกันหน่อยนะฮะแล้วก็ก็ฝากฝากไว้กันนะครับด้วยความเป็นห่วงกันเนาะใช่คุณเอ๋